ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เทวดาประจำตัวคือพระสุริยเทพบุตร เทพแห่งดวงอาทิตย์ ผู้มีอำนาจสูงสุดในหมู่ดาวนพเคราะห์ พระอิศวรทรงสร้างพระองค์จากราชสีห์หกตัว ลักษณะผิวกายสีแดงฉาน ทรงราชสีห์เป็นพาหนะ สถิตอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นเทพบาปเคราะห์ผู้ทรงพลังและเฉียบขาด คาถาบูชาพระสุริยะเทพบุตร เทวราชา ระวิเทโว รับตะวันโน ปัทมราคะวัตถิโก สีหวาหนัง กัตตวาจักกวาลานุยันโต อิสานะทิสายะทิตโกวะตังนะมามิหัง วิธีสวดบูชา ตั้งนะโมสามจบ สวดอิติปิโสเก้าจบ แล้วสวดคาถาบูชาพระสุริยะเทพบุตรวันละหกจบ หากสวดเป็นประจำจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี เพิ่มวาสนาและเสริมดวงให้ชีวิตสูงขึ้น